สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เรื่องของการ delete นะฮะ ก็ ไปดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะคลิกปุ่มเนี้ย ปุ่ม delete เนี่ยครับ แล้วก็สั่งให้มัน delete record ที่เรากดนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะกดเนี่ยอพอกดไปแล้วเนี่ย ให้ขึ้น dialog ถามนิดหน่อยว่าเออต้องการจะ save ไหมนะครับ เอ้ยต้องการจะ delete ไหมนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ตัว JavaScript กันนิดหน่อยนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำตัว dialog confirm กันก่อนนะครับ ครับก็หน้านี้นะฮะ มันเป็นหน้า view index ของ category นะครับ ก็ มาทำตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ การ register เจ เอส ของ Yii นะครับ เพราะว่ามันจะได้ ไปอยู่ใน onready นะครับ ของ jQuery นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ register script แล้วเนี่ย ไอ้สคริปต์ของ Java เนี่ยฮะ มันก็จะอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่ นะครับ เราอยากจะให้สคริปต์มันสวยงาม เดี๋ยวเราจะต้องอใช้ฟังก์ชันของ Yii นะครับ เรามีการใช้ view นะครับ Yii การใช้ ฟังก์ชัน view นะครับ เราก็ต้อง use Yii นะฮะ เว็บแล้วก็ view นะฮะ อ่านะครับ use ขึ้นมาก่อน อ่าแล้วก็สั่ง register script นะครับ ก็เปิด PHP เลย this นะฮะ register เจ เอส นะครับ อ่า แล้วก็ใส่ JavaScript ลงไปตรงนี้เลย นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใส่ class ให้กับ ปุ่ม delete หน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง เอ่อ selector ปุ่ม delete ตอนคลิกนะครับ ผมจะใส่ class ให้ปุ่มว่า delete นะฮะ โอเค อ่ะ ต่อเลย ทีนี้ใช้คำคำสั่งของ jQuery ได้เลยนะครับ ก็ใส่ไปเลย dot delete นะฮะ dot delete นี้คืออะไร ก็คือ บอกว่า select ไปที่ class อ่าที่มีชื่อว่า delete นะครับ อ่าเมื่อไหร่นะครับ event ก็คือเมื่อคลิกนะครับ อ่าวงเล็บ อ่าเมื่อคลิกแล้วเป็นอะไรก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปข้างในเลยนะครับ อ่าแล้วก็ โอเค เดี๋ยวพอเรากดปุ่ม ผมลองสั่ง ให้มัน alert ดูก่อนนะฮะว่า อาพอกดปุ่มแล้วมี alert ไหม อ่ะใส่ว่า delete ลองดูว่า JavaScript ของเราใช้งานได้ไหม นะครับ อ่ะผมกด refresh นะครับ กด delete ปั๊บโอเคนะฮะ โอ้ delete พิมพ์ผิด โอเค ไม่เป็นไร อ่าแล้วมันก็จะลิงก์มาที่นี่นะฮะ อ่าแล้วเราลองไปดู source ของมันดูนะครับ อ่าเลื่อนลงมาล่างสุดเลย ก็จะเห็นได้ว่านะครับ อ่าสคริปต์ที่เรา register ไปตะกี้เนี่ย มันก็จะมาอยู่ใน อ่า already ของ jQuery นะครับ มันก็จะอยู่ในที่ที่เหมาะสม นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ ไม่ได้ register นะครับ เราสั่ง script src อ่า script tag type javascript อย่างเงี้ยครับ มันก็จะอยู่ใต้ table ตรงนี้ธรรมดานะครับ ซึ่งดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้มันก็จะอยู่ณที่ตรงนี้นะครับ ก็จะถูกต้องกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำทำต่อ delete กันนะครับ โอเคครับ อ่า ทีนี้ก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ บอกว่า if confirm if confirm นะครับ ใช้ให้กด OK cancel นะครับ อ่า แล้วก็ข้างใน ก็บอกว่า please confirm อ่า เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับ ถ้า อ่า ถ้าไม่นะครับ ถ้าตอบ cancel อ่า ถ้าตอบ cancel นะครับ เราสั่งให้มัน return false โอเค แค่นี้ก็ น่าจะ ครบถ้วนนะครับ อือฮึ อ่ะเราลองมา refresh ใหม่ ครับ ผมลองกด delete อ่า ก็จะขึ้นมาแล้ว please confirm นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปแก้ไข ถ้าเราตอบยกเลิกนะครับ อ่า มันก็คือเข้าเงื่อนไขแล้วล่ะว่า ถ้าไม่ ถ้าขึ้น confirm แล้วตอบว่าไม่เนี่ยครับ หรือว่าตอบว่า cancel เนี่ย อ่า มันก็จะ return false return false คืออะไร ก็คือ ไม่ให้ทำต่อ คุณมีอะไรก็ฉันไม่ให้ทำต่อ ฉันจะออกจาก อ่ากระบวนการของคุณทั้งหมด ก็คือ อ่าเมื่อกดปุ่ม delete แล้วเนี่ย มันขึ้นอ่าโอเค cancel นะฮะ แล้วพอเราตอบ อ่า cancel เนี่ย ปุ่มเนี้ยปุ่ม href เนี่ยมันก็จะลิงก์ที่จะลิงก์ไปเนี้ยที่จะที่จะลิงก์ไปที่ category delete นะครับ มันก็จะไม่ให้ไปต่อ มันก็จะออกเลยนะครับ แต่ถ้าเราตอบโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตอบโอเคดู ถ้าเราตอบโอเค นั่นนะฮะอ๋อ นี่แก้ไขนะครับ โทษที ถ้าเราตอบโอเค ตกลงนะครับ มันก็จะวิ่งตามปกตินะฮะ แต่ถ้าเราตอบ cancel ยกเลิกนะครับ มันก็จะไม่ไปไหนต่อนะครับ โอเค อ่า มันวิ่งมาที่ category delete แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาทำ controller ในการ delete กันนะครับ โอเค กลับมาที่หน้า controller นะฮะ แล้วก็ประกาศ action ใหม่กันเลยนะครับ public นะฮะ function action category delete นะครับ ก็คล้ายๆกับการอัปเดตนะครับ มันก็ต้องมีการส่ง ไอ ดี เข้ามานะครับ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะ delete record ไหนนะครับ อ่า แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ โมเดล ก็โหลดโมเดลที่ต้องการ delete นะครับ เท่ากับ อ่า จริงๆ copy มาก็ได้นะฮะ พิมพ์ใกล้เสร็จแล้ว ไฟล์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ไอ ดี อ่า เมื่อได้ record เมื่อโหลด record เสร็จแล้วนะครับ ก็สั่ง delete ได้เลยครับ อันนี้ง่ายหน่อย ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพอ delete เสร็จก็ให้มัน redirect กลับไปที่หน้า index ของ category นะครับ ก็คล้ายๆกับการ save ของ update เหมือนกันนะครับ if model อ่า ตรงนี้แหละครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น delete ครับ delete เป็นฟังก์ชันนะครับ ถ้า delete แล้วเนี่ย ก็ให้ redirect กลับไปที่ อ่า กลับไปที่ category นะครับ อ่ะ อันนี้ใส่ else ให้หน่อย ใส่ else ให้ก็ได้ สั่ง เอ่อ สั่ง echo เลยก็ได้ครับ echo เอ่อ fail อ่า อันนี้เราเราลองมี else ขึ้นมานะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว ในหน้า view นะครับ view ของ index ของ category นะครับ เราสั่งให้มันมีให้ปุ่ม delete นะครับ มี class delete นะครับ อ่า แล้วก็เราจับเอา class delete เนี่ยมาเป็น selector ให้กับ อ่า jQuery นะครับ เราบอกว่าไอ้ class delete เนี่ย ไอ้ปุ่มอะไรก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่มี class เป็น delete เนี่ย เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็ให้ขึ้น dialog confirm นะครับ โอเค cancel นะฮะ พอขึ้นเสร็จ ถ้า user ตอบ cancel หรือว่ายกเลิกเนี่ยครับ เพราะว่าเรามี in inverse ตรงนี้อยู่นะครับ อ่าก็คือเพื่อตอบ cancel ก็ให้ return false นะครับ return false คือคือยกเลิกคำสั่งที่จะทำในขั้นตอนต่อต่อไปนะครับ ก็คือลิงก์ไปหา ลิงก์ไปหา new category delete นะครับ ลิงก์มาหา controller ตัวนี้ แต่ถ้าตอบโอเคนะครับ ก็จะไม่เข้าเงื่อนไข มันก็จะทำงานต่อ มันก็จะวิ่งมาหา category delete นะครับ แล้วก็ส่ง ไอ ดี มานะครับ พอส่งมาแล้วนะครับ มันก็โหลดเข้าโมเดล แล้วก็สั่ง delete พอ delete เสร็จก็สั่งให้ redirect กลับไปที่ category นะครับ เฉยๆ category index นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา delete ดู ผมลอง delete ทดสอบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ delete กดมา มันก็จะขึ้นนะครับ อ่ะ กดยกเลิกก็ยังไม่ลบนะครับ เดี๋ยวไปแก้ไขอันนี้นิดหน่อยก่อน อ่า หน้า view นะฮะติดก่อน F I R M F I R M โอเคนะครับ กด refresh ใหม่ กด delete นะครับ ผมจะลบ อ่า อะไรดี ลบการเมืองออกนะครับ อ่ะ ลองลบการเมืองออก delete นะครับ ตอบตกลง ปั๊บ การเมืองหายไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ ผมลองลบ อ่า อะไรอีก ทดสอบออกนะครับ delete ทดสอบ ตกลง โอเคนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ ไอ ดี หนึ่ง กับ สอง กับ สาม นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการลบนะครับ เดี๋ยวเราลองทบทวนกันทั้งหมดนะครับว่ามีบั๊กอะไรตรงไหนบ้างนะครับอ่ะผมลองเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มเข้าไป เพิ่มว่าเอาการเมืองกลับมา ใส่การเมืองเหมือนเดิมนะครับอ่าผมก็กดปุ่มบันทึก โอเค เพิ่มได้นะครับอ่ะลองเพิ่มอีก ดูซิว่าเพิ่มแล้วครั้งที่สองเนี่ยจะมีปัญหาไหม โอเค ไม่น่ามีปัญหา ก็เพิ่มคำว่าข่าวการศึกษา โอเค เพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มอีกอันนึงนะครับ ทดสอบทดสอบกลับมาอ่าโอเคนะครับ แก้ไข ทีนี้เราลองลองมาแก้ไขนะครับ ทดสอบ A B C A B C D แก้ไขนะครับ ก็เป็น A B C D อลองแก้ไขการศึกษาเป็นการศึกษา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่าบันทึก โอเคนะครับ ก็ไม่มีปัญหา อ่ะทีนี้แก้กลับให้เหมือนเดิม โอเค บันทึกนะครับ อ่าทีนี้เราลองมาลบนะครับ เดี๋ยวผมจะลบไอ้ตัวนี้ออกไป อ่าลบก็ขึ้น ตอบยกเลิกก็ไม่ทำอะไรต่อนะครับ ลบ ตอบตกลงปุ๊บก็จะลบออกไปเลยนะครับ โอเค ก็เรามีครบแล้วนะครับ ทั้งการเพิ่มข้อมูล การอัปเดตนะครับ แล้วก็การ delete นะครับ แล้วก็การโชว์ข้อมูลใน Record ออกมาทั้งหมดนะครับ อันนี้แบบง่ายๆนะครับ แบบเบื้องต้น อ่า เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันใหม่เนี่ย เดี๋ยวจะลองทำแบบใช้ widget กันดูนะครับ ตอนนี้เราใช้แบบธรรมดา แบบเขียนธรรมดาเพื่อให้เข้าใจข้อเพื่อให้เข้าใจสคริปต์เบื้องต้นของ Yii กันก่อน เดี๋ยวต่อไปเราลองมาทำหน้าข่าวนะครับ แบบ widget กันดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ